สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งครับตัวนี้เป็นข้าวโพด เมล็ดพันธุ์นะครับที่เพิ่นใส่ระบบน้ำแบบ สายน้ำหยดนะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่ง การวางระบบน้ำของเพิ่นอีกแปลงหนึ่งครับว่าเพิ่นวางแบบใดนะครับ เท่าที่เห็นระยะห่างนี่ครับระยะห่างของสายน้ำหยดนี่ครับ ประมาณแปดสิบเซนครับพี่น้องแปดสิบเซน แล้วก็จะปลูกข้าวโพดขแนบฝั่งสองฝั่งเลย นะครับฝั่งละประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเซนนะครับมันปลูกแบบนี้ นะครับ ตัวนี้เพิ่นจะออกแบบก็คือเอา ท่อเมนนะครับท่อเมนสายน้ำหยดนะครับท่อเมนเพิ่นใส่นิ้วครึ่ง นะครับวางไว้กลางแปลงนะครับแล้วก็เฮ็ดเป็นกลางปลาไปซ้ายขวา แล้วก็เฮ็ดว่าวนะครับว่าวสายน้ำหยดนะครับ สายน้ำหยดเพิ่นรูปแบบที่เพิ่นใส่คือเป็นแบบ ไอ้สองหูครับนี่ครับแบบสองหู นะครับนี่ขนาดน้ำหยดเพิ่น เขาว่างไปนะครับเห็นเงาน้ำนะครับ เป็นห้อยน้ำเวลามันออกมามันก็จะออกไปกระจายสองฝั่งนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับนี่เป็นตัวอย่างอีกแปลงหนึ่ง น้ำเพิ่นก็ใส่แบบ เป็นซัมเมอร์นะครับซัมเมอร์ธรรมดาเฮานี่ครับ แล้วต่อออกมานะครับนี่เป็นท่อต่อออกมา แล้วก็มีวาล์วนะครับเปิด หน้าเปิดหลัง ก็คือเฮาไล่เอานะครับเวลาเฮาจะปลูกอยู่นี่ระยะห่าง จากท่อเมนไปในฝั่งฝั่งหนึ่งเนี่ยประมาณ นี่ประมาณยี่สิบเมตรนะครับประมาณบ่ไกลแห้งนะครับมันก็สามารถส่งถึงสองฝั่งได้ นะครับเอาค่อยไล่เปิดเอานะครับถ้ามันออกแห้งก็ เอาประมาณยี่สิบแถวนะครับต่อเทื่อก็ได้นะครับนี่เอาเปิดวาล์วฝั่งละยี่สิบก็ได้ครับ ขึ้นนี่ครับความแห้งของน้ำนะครับถ้าน้ำมันแห้งพี่น้องก็เปิดหลายๆหลายๆวาล์วได้นะครับลักษณะแบบ ก็คือพอมันใหญ่ขึ้นมาเขาก็แค่ มาเปิดวาล์วนะครับบ่ได้ใหญ่แบบคือยัง เพิ่นปลูกแบบไอ้ ที่เป็น ระบบสปริงเกอร์ตัวนั้นมันสิได้ใหญ่นะครับพี่น้องเพิ่นก็หันมาใส่แบบนี้หลาย นะครับนี่กำลังปลูกอยู่ เกือบ บ่ทันโดนปานใดนะครับกำลังสิงามนะครับในเบื้องต้นมัน เพิ่นปลูก ต้นนี้ก็ปลูกแบบว่า สลับไอ้ ตัวผู้ตัวเมียให้กันนะครับก็สิพี่น้องเบิ่ง ว่าเพิ่นสลับแบบใดนะครับ เพราะว่าการปลูกไอ้แบบเมล็ดพันธุ์นี่ มันต้องเว้นแถวตัวผู้ไว้นำนะครับเวลานั้นเราก็จะถอดยอดออกมานะครับ อันนี้เพิ่นก็ ปลูกใส่กับสายน้ำหยดด้วยกันนะครับแต่ว่าปลูกที่ฝั่งหนึ่งนะครับนี่แต่ละแปลงมันก็จะมีเทคนิคบ่คือกันนะครับ เดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นปลูกจังได สังเกตเห็นไอ้ หลักที่เพิ่นปักไว้นะครับ ตัวผมปักไว้นี่คือเพิ่นใส่ข้าวโพดตัวตัวผู้นะครับ ในการหยอดให้บ่ครับ นี่ลักสีเขียว นะครับ นี่มาฝั่งนี้ นี่ลักสีขาวนะครับนี่ เพิ่นสิปลูกใส่ เห็นเป็นตัวผู้ไปเห็นบ่ครับ สังเกตว่าต้นมันสิใหญ่กว่า นี่แถวนี้ครับเป็นแถวตัวผู้นะครับ ซึ่ง เวลานั้นเพิ่นจะถอนออกนะครับ เวลามันออกดอกออกหยังนะครับ มันผสมพันธุ์เกสรแล้วเพิ่นจะถอนออก นะครับเพิ่นก็สิเอาไว้นี่คือจั่งฝั่งนี้ นะครับ แต่ว่าระยะตัวนี้บ่ได้ บ่ได้ควบคุมมันนะครับเวลาออกมามันก็สิเป็น มันก็สิเป็นปองตัวที่เพิ่นถอนออกนะครับ ตัวนี้ แปลงนี้นะครับ มันก็สิบ่คือคือกันแล้วแต่ แต่ละแปลงสิออกแบบสิประยุกต์เอานะครับ บางแปลงก็ เพิ่นก็มองตัวผู้เพิ่นก็จะไว้ที่ๆเนี่ยเวลาถอนออกมาให้มัน ระยะห่างกับตัวแม่พอดีนะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ การปลูกข้าวโพดแบบเมล็ดพันธุ์ ข้าวโพดถอดยอดข้าวโพดผู้แม่นะครับ ที่พี่น้องเขาจะเอิ้นนะครับเอิ้นหลายชื่อนะครับ ก็คือแบบเดียวกัน นะครับ แบบนี้เอาเมล็ดพันธุ์จากบริษัทมาปลูกนะครับ แล้วก็เข้าประกันราคาให้นะครับ ผมมานี่สี่ห้าแปลงมีแต่พี่น้องปลูกแบบนี้เบิดครับปีนี้ มาปลูกแบบเมล็ดพันธุ์เบิดนะครับ แบบข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่น้อยลงหลายเพราะว่าปีกายนี่ข้าวโพดราคา บ่ดีครับ พี่น้องก็เลยมาเปลี่ยนแบบนี้นะครับ เพราะว่าแบบนี้เพิ่นประกันราคาให้แน่นอนนะครับ เวลาขายก็ไปขายเพิ่นนะครับ บริษัทเขาก็จะมารับซื้อเอา นะพี่น้องเพิ่นก็เลยมาหันมาแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งครับ โอเคครับฝากพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ